สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่สามนะครับผม สำหรับวันที่สาม แอดมินให้อยู่ที่หนึ่งกับสอง สำหรับแนวทางนะผมในรอบเฉพาะกิจ หนึ่งสี่ กับ แปดสอง นะครับผม สำหรับในรอบพิเศษหลุดไปนะครับผม ก็มาในรอบ วี ไอ พี หนึ่งสาม แล้วก็ ห้าหนึ่ง สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ สามหก ในรอบปกตินะครับผม แอดมินจะส่งเข้าบ้านอีกทีนึงนะครับผมในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สี่ ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ศูนย์กับสอง ศูนย์มีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์แปด สำหรับสอง สองมีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า แล้วก็สองเจ็ด สำหรับตัวกันนะครับผม หนึ่งเจ็ด สำหรับเบิ้ลมีศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่และก็ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผมสองศูนย์ห้า ห้าศูนย์เจ็ด หกสองหนึ่งและก็ห้าสองสาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ